มาถึงวันนี้นะครับ ที่เห็นข้างหลังนะครับ หลายคนสอบถามว่าเป็นรอยร้าวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นลายตึกนะครับ แต่ไม่ใช่รอยร้าว เป็นลวดลายนะครับ แต่สัญญาณนี้ บ่งบอกอะไรหลายประการนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ขอกราบเรียนท่าน สมบูรณ์ช่วยพูดหน่อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ย้ายนักโทษหยุดย้ายเลยนะครับ หยุดย้ายได้เลย แล้วที่ย้ายไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะบางขวางเนี่ย พรุ่งนี้ท่านสั่งให้ย้ายกลับทันทีนะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งหนีออกจากตึกแบบนี้อีกนะครับ โอเคนะครับ ท่านช่วยรับปากพวกผมหน่อยว่า ท่านโทรไปสั่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้ย้ายผู้ต้องทางการเมืองที่อยู่บางขวางอยู่ต่างจังหวัดย้ายกลับมากรุงเทพก่อน นะครับ ซึ่งมีไม่กี่คนประมาณสิบคนนะครับ แล้วก็ เราจะถือว่าเหตุนี้สมควรแก่เหตุนะครับ วันนี้โชคดีที่ทุกคนก็อยู่ในที่ปลอดภัยตึกก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าได้ดำเนินการเพื่อความยุติธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เข้าสู่ทำนองของธรรมนะครับ แล้วเราก็หวังว่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกให้กับรัฐมนตรีทวีสอดส่องนะครับ แล้วการเลือกตั้งข้างหน้าเราก็จะมั่นใจว่าพรรคประชาชาติ หรือคุณทวีสอดส่องก็จะได้กลับเข้ามาสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไป ผลงานของรัฐมนตรีอยู่ที่ที่การดูแลผู้ บางประการนะครับ
ครับ เอ่อ ทางคณะครับคุณสมยศครับในหนังสือ ร้องเรียนทั้งสองฉบับนะฮะที่ท่านร้องก็ ทราบดีแล้วที่ท่านอ่านให้ฟังเพราะนั้นเนี่ยเพื่อความประหยัดไม่ต้องตากแดดมากความจริงเนี่ยต้องการจะรับท่านในในข้างในที่เป็น รับท่านข้างนอก หนังสือทั้งสองฉบับนะฮะผมจะรีบนำเสนอท่านรัฐมนตรีในทันทีนะครับเพื่อให้ท่านได้ใช้ข้อวินิจฉัยสั่งการว่าจะสินสมควรประการใดขอเรียนเป็นเบื้องต้นนะครับว่า นโยบายในการโยกย้ายผู้ต้องขังจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพในครั้งนี้นะฮะมีทั้งหมดเก้าร้อยนายนี่นะครับมีหลักเกณฑ์นะฮะหลัก ระดับไหนก็คือเป้าหมายของกระทรวงยุติธรรมก็คือจะทำเรือนจำพิเศษกรุงเทพในขณะนี้ให้เป็น ที่เรือนจำที่ที่ที่คุม มีความแออัดพอสมควรเพราะนั้นเนี่ยเราทราบดีครับว่าผู้ต้องขังระหว่างก็คือยังไม่คดีเด็ดขาดนั้นควรได้รับสิทธิ์ดีกับผู้ต้องขังเด็ดขาดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเนื่องจากข้อจำกัดสถานที่นะครับหลายอย่างความสำคัญที่สุดคือเรื่องจำกัดของสถานคุมขังที่มีมานานและไม่สามารถจะแยกแยะได้นะฮะเราก็จะเริ่มทำในแต่ว่าการกระทำครั้งนี้เมื่อไปกระทบกับในกลุ่มของ ของทุกท่านที่ท่านมาผมก็จะนำข้อความต้องการและความเดือดร้อนและก็ความคิดของท่านนี้นำเสนอท่านรัฐมนตรีโดยด่วนครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็จะแจ้งผลการพิจารณาให้ทุกท่านทราบรวมทั้งผู้ปกครองทุกคนทราบครับยืนยันครับว่า ทำให้ครับไม่มีปัญหาครับนะฮะครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านสมบูรณ์ม่วงก่ำนะครับ พรุ่งนี้ท่านสั่งการให้เรือนจำบางขวางส่งกลับมาด่วนนะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมไม่อยากให้พวกเราตะโกนเหมือนตะกี้นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดแรงสั่นสะเทือนอีก
ไม่
เพราะว่าเสียงตะโกนของพวกเรานี่
เออ
อยู่ระดับสิบลิตรเลยเมื่อกี้เนี่ย
โทษนะครับอัน โทษนะครับพี่อันนี้เนี่ยมีปั๊มมีปั๊มกลับใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้น ก็
เพราะว่าเรามีเอกสารปั๊มกลับแล้วด้วย
ต้องขอสงวนนะครับเฮ้เฮ้ทวี
ในนี้ครับสองฉบับที่ต้อง
เฮ้เฮ้ทวี
ในในในนี้ครับ
เฮ้เฮ้ทวี
อันนี้ก็ด้วยนะครับ
โอ้โหมีแรงสั่นขนาดนี้เลยนะครับผมทรงตัวไม่อยู่นั่น
แต่ว่าในปั๊มกลับจะมีในนี้ครับ อันนี้กับข้างในเหมือนกันไหม
อันนี้เรียนให้ เจ้าหน้าที่ทุกท่านทราบนะครับเรายังไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ในนี้มีสอง ในนี้มีหนึ่ง เป็นสาม
ท่านสามารถเดินทางกลับบ้านก่อนได้นะครับ
สองครับนี่
ระหว่างนี้นะครับ
สองสาม
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ท่านก็อย่าเพิ่งรีบมาทำงานนะครับเพราะเรายังไม่แน่ใจว่า
ไม่ครับแค่นี้หนึ่งสองสาม ในนี้ด้วย เหมือนเด็กเหมือนกันครับ
สถานการณ์ ครับเฉพาะคนที่มาทำงานวันเสาร์ก็พรุ่งนี้หยุดหยุดเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับรอฟังการตรวจสอบจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ธรณีวิทยานะครับเพื่อให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในนี้มีหนึ่งครับ แล้วก็ในนี้มีสอง
แล้วก็ ครั้งนี้ที่เรามานะครับไม่ใช่ว่าเป็น power เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะครับเป็นเรื่องของความยุติธรรมล้วนๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและมาครั้งนี้
ในนี้ในนี้มีสองครับ จะมีปั๊มกลับไปแล้ว
มาเตือน ให้กับทีมงานผู้บริหารของกระทรวงยุติธรรมได้รับทราบไว้นะครับว่าความยุติธรรมนั้น
ไม่เหมือนครับ อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกัน ครับใช่
สำคัญเท่ากับแผ่นดินไหวนะครับวันนี้มาเป็นสัญญาเตือน
อันนี้หนึ่งครับเอากลับหนึ่งแล้วก็อันนี้มีสอง
ก็อยากจะให้ทางรัฐมนตรีได้จัดการแก้ปัญหานี้โดยเร็วนะครับเดี๋ยวเราตะโกนเล่นกันต่ออย่าเพิ่งรีบไปกลับไปนะครับจริงๆเรามีกำหนดการถึงสัป แต่วันนี้เสร็จ เพราะว่า ฟ้าสั่ง
ที่อยู่ก็คือที่นี่ได้เลย
เฮ่เฮ่สาร เดี๋ยวเรามาสอนโค้ดกันใหม่นะครับถ้าผมพูดว่าเฮ่เฮ่ทวีให้เพื่อนๆพูดว่ากี่คนขัง เฮ่เฮ่ทวี เฮ่เฮ่ทวี ถ้าผมพูดว่าเฮ่เฮ่สารให้เพื่อนๆพูดว่าขังนานกี่คน เฮ่เฮ่สาร เฮ่เฮ่สาร นิรโทษกรรม นิรโทษกรรม ถ้าผมพูดว่าไม่หนีไม่หายให้เพื่อนๆพูดว่าทำไมไม่ให้ประกันตัว ไม่หนีไม่หาย
มันหล่นอยู่คุณดอน
ไม่หนีไม่หาย ถ้าผมพูดว่าหยุดย้ายหยุดแยกให้เพื่อนๆพูดว่าหยุดขัง หยุดย้ายหยุดแยก หยุดย้ายหยุดแยก ถ้าผมพูด นิรโทษต้องมาเพื่อนๆพูดว่าหนึ่งหนึ่งสองต้องไป นิรโทษต้องมา นิรโทษต้องมา
จากแม่น้ำถึงขุนเขา เฮ้เฮ้ทวี เฮ้เฮ้ทวี เฮ้เฮ้สาร พี่น้องนิรโทษกรรม
เจ้าหน้าที่แลกบัตรครับพอดีน้องเขาไม่กล้าเข้าไปแลกบัตรคืนนะครับเราแลกบัตรมาช่วยบริการอำนวยความสะดวกด้วยนะฮะ นะฮะ มีเจ้าหน้าที่จัดการขอบคุณมากครับ
ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะระหว่างการที่เราจะไปรอยื่นหนังสืออยู่ข้างในเนี่ยอยู่ดีๆก็ แผ่นดินไหวขึ้นมาเนาะก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะในเรื่องของโครงสร้างค่ะแล้วก็ มี หลายคนนะคะที่ยังต้องทำงานอยู่ข้างในด้วยนะคะก็เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะนะคะ ก็วันนี้เรามายื่นหนังสือนะคะคืนความยุติธรรมแล้วก็นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองนะคะให้กับ นักโทษนะคะแล้วก็ผู้ต้องหาผู้ต้องขังต่างๆทางการเมืองเนาะก็
ท่านผู้ชมดูรถไฟฟ้านะ
หวังว่านะคะเรื่องนี้เนี่ยจะได้รับการตอบรับแล้วก็หนังสือเนี่ยถึงมือนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะอย่าง
รถไฟฟ้าหยุดวิ่ง
แท้ชีวา
ของครั้งนี้ใช้เวลานานจังพวกเราคอยคอยฟังจากน้ำโขง เราจะต้องได้ได้เราจะต้องได้มาแม้เวลาจะนานเราก็จะคอย ความคับแค้นครั้งนี้จงแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กล้าแกร่งดุจดังพายุโหม เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวาจะวายเราก็จะพี ครั้งนี้ใช้เวลานานจังฉันคอยคอยฟังตั้งนานโข เราจะต้องได้ได้เราจะต้องได้มาแม้เวลาจะนานเราก็จะคอยความคับแค้นครั้งนี้จงแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กาแก่งดุจดังพายุโหม เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวาจะวายเราก็จะพี ฉันจะคอยคอยฟังตั้งนานโก เราจะต้องได้ได้เราจะต้องได้มาแม้เวลาจะนานเราก็จะคอย
ความขับแค้นครั้ง
นี้จงแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กาแก่งอยู่ดังพายุโห
เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวา จะวายเราก็จะมี คอยมองครั้งนี้ใช้เวลานานจังฉันจะคอยคอยฟังตั้งนานโค เราจะต้องได้ได้เราจะต้องได้มาแม้เวลาจะนานเราก็จะคอย ครั้งนี้ต้องแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กาแก่งดุดังพายุโหม เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวาจะวายเราก็จะพี
แม้ชีวาจะวายเราก็จะพีนะครับตอนนี้หลายคนก็ชีวายังไม่วายแต่ว่าชีวาเริ่มจะแก่แล้วนะแต่ก็ยังสู้ๆอยู่ขอบคุณป้าๆขอบคุณคนหลายรุ่นนะครับที่ ได้มาร่วมชุมนุมประท้วงกับเราในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแม้แต่คนแก่นะครับวันนี้มีแต่คนแก่นะครับดูตึกสิครับ วันนี้ แค่แรงของคนแก่นะครับตึกยังถล่มขนาดนี้เลยถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งการต่อสู้เนี่ย <laughs> ถ้าวันหนึ่งการต่อสู้ของเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเนี่ยประเทศไม่พังเลยเหรอครับใช่ไหม อ่าวันนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่ๆน้องๆมากนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ติดตามการประท้วงของเราได้อีกนะครับผมในเพจยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตยนะครับผม อ่าแล้วก็ขอไฟฉายคืนแล้วก็ขอป้ายประท้วงคืนด้วยนะครับ
เอ๊ะอย่าเพิ่งลงไลน์นะเดี๋ยวเผื่อมี after shock เดี๋ยวภาพช็อตเด็ดได้ช่วยเก็บเศษปูนไปด้วยถ่ายไปด้วย เฮ้ยอย่าเอาลงมาครบหนึ่งนะ ลุงดอนแย่เพื่อนสื่อเล่นครับ เฮ้ยลงไลน์ยัง อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวเผื่อปูลงมาช่วยกันเก็บคนละก้อนจะได้ถ่ายไลฟ์ ถ้าปูลงมาคนละก้อนเราวิ่งให้ทันนะครับ ก้อนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าร้อยโลห้าสิบโล บางก้อนนี่เป็นตันเลยนะครับ นะฮะถ้าครบใหญ่ลงมาครบหนึ่งเนี่ยเป็นตันครับพันกิโล วิ่งให้ไวครับไม่งั้นนอนใต้ปูนอ่าเนี่ยครับ ลุงดอนใหญ่บอกอย่าเพิ่งลงไลฟ์กันแหม เดี๋ยวพลาดช็อตเด็ดเดี๋ยวเผื่อมันมี after shock เพราะว่าหลังแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะมี after shock ครับ นะ เฮ้ยตรงตรงเฮ้ยเมื่อกี้ดับไปแล้วกล้องหนึ่งว่ะขึ้นใหม่แทบไม่ทันเลย เมื่อกี้มันดับอัตโนมัตินะครับมันร้อนจัดแล้วแอปมัน save ตัวเองครับนะฮะเครื่องมัน save ตัวเองมันปิดแอปทันทีโดยอัตโนมัติเลย PRISMLive สะดุดไปหนึ่งช็อตลุงดอนขึ้นเครื่องสอง นะครับตอนนี้กำลังเอาเครื่องสองไลฟ์อยู่ครับ ยังไม่มีใครเข้าไปทำงานในตึกกระทรวงยุติธรรมนะครับ ตึกนี้ไม่น่าจะเกินสิบชั้น นะแต่ถ้าปูนลงมาสักก้อนหนึ่งก็วิ่งนะครับ เมื่อกี้ถ่ายให้เห็นเลยครับว่าตึกเอ็นซ้ายเอ็นขวา ในคลิปแรกนะครับ วันนี้มาได้จังหวะพอดีเลยครับแผ่นดินไหวนะกระทรวงยุติธรรมเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วพอ ยี่สิบสี่ นาทีเราก็วิ่งออกมาข้างนอกก็ยังเห็นตึกเอ็นไปเอ็นมาตอนที่ตึกเอ็นไปเอ็นมาเนี่ยนะลุงถ่ายลุงดอนถ่ายตอน สิบสามนาฬิกายี่สิบ ยี่สิบสี่ นาทีครับ เอาดูกันอีกทีครับ รถไฟฟ้าจอดนิ่งเลยครับ รถไฟฟ้าไม่กล้าวิ่งเลยครับจอดนะครับ วิ่งไปเดี๋ยวสะดุดรางตัวเองตีลังกาครับ ครับสวัสดีครับคุณเจชยานิดครับมหาชัยก็ไหวกทมก็ไหวครับ เอาละครับคำเตือนทั้งหลายเริ่มมีผลแล้วครับ เอาฟังประกาศครับมีประกาศครับ ประกาศจากกระทรวงยุติธรรมนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่ายุติธรรมจริงไหมพี่ยุติธรรมเขาเรียกเรามาถูกจังหวะวันนี้ มาต้อนรับ earthquake แผ่นดินไหว ไอ้ตรงตรงขึ้นไลฟ์ต่อเขากำลังแถลงแล้ว ว่าปูนยังไม่หล่นเลยสักก้อนหนึ่ง
เสียงดังไหม
ฮะ ฮะมีบางตึกปูนหล่นแล้วเลย เฮ้ยตมเฮ้ยนู่น
ครับขออนุญาตนะครับอ่า
เฮ้ย รถไฟฟ้าหยุดวิ่งคาอยู่บนรางนู่นน่ะ
ข้าราชการกระทรวงยุติธรรมนะครับเนื่องจากว่า เกิดแผ่นดินไหวนะครับที่ประเทศพม่า
เอ้าครับ
เจ็ดจุดสี่ ริกเตอร์นะครับประเทศไทยได้รับกระทบนะครับแล้วอาคารเราก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ พวกเราได้ลงมาในขณะนี้นะครับ จากได้ประสานกับท่านผู้บริหารนะครับท่านปลัดแล้วก็ท่านรองปลัดนะครับท่าน เห็นว่า วันนี้คงจะไม่สามารถปฏิบัติการได้ขณะนี้ทางรปภ รปภเนี่ย ได้ไปตรวจสอบอาคารแล้วนะสภาพอาคารเรายังมั่นคงแข็งแรงนะครับอย่าตกใจนะครับรอยร้าวนี่ไม่มีรอยร้าวนะครับของเราเนี่ยนะครับก็อาคารทันสมัยสามารถจะรองรับแผ่นดินไหวได้เกือบสิบริกเตอร์นะครับดังนั้นเนี่ย ผลความเสียหายที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดผลเล็กน้อยเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยข้าราชการผู้ใดที่เก็บรวบรวมทรัพย์สินของตัวเองได้มาแล้วนะครับอนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับสำหรับท่านใดที่ มีทรัพย์สินอยู่ข้างบนและจำเป็นต้องจัดเก็บนะครับขอให้ห้ามใช้ลิฟต์นะครับห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดนะครับให้เดินขึ้นบันไดหนีไฟนะครับและเข้าออกทางเปิดที่สะดวกแล้วก็ให้สำรวจเส้นทาง สำหรับ ความปลอดภัยในการเก็บเข้าของเท่านั้นนะครับแล้วก็ ส่วนรถนะครับก็ใครที่จอดรถใต้อาคารนะครับกรุณาให้นำรถออกจากใต้อาคารทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปทางกระทรวงยุติธรรมจะให้ทางเจ้าหน้าที่กองออกแบบแล้วก็ทาง บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับทำการสำรวจอาคารเพื่อให้เกิดความ มั่นคงปลอดภัยสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ต่อไปนี้ก็สิ่งที่อาจจะเกิดตามมาเล็กน้อยก็อาจจะมี after shock ซึ่งประเทศไทยเราอยู่เนี่ยห่างศูนย์กลางพันกว่ากิโลเมตรนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง after shock มากจนกว่าเกิดความรุนแรงกว่าที่มีการไหวครั้งแรกที่พวกเราเจอนะครับดังนั้นขอให้ทุกท่าน รีบเก็บเฉพาะข้าวของเท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็อนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้แล้วห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดนะครับขอบคุณมากครับ
ใช้ลิฟต์เลยใช้ลิฟต์เลยอย่าอย่าหยุดใช้ใช้เลยค่ะ